ปลอมแอปยืนยันตัวตนดูดเงินเกลี้ยงบัญชี สนรตรวจโดย Big Sleep ว่าด้วยเรื่องแอปยืนยันตัวตนของคนไทยอย่าง thaiid กำลังถูกพวกมิจฉาชีพนำมาหลอกลวงดูดเงินจากบัญชีประชาชนด้วยการทำแอปปลอมขึ้นมา ถ้าไม่ระวังเงินเราอาจเกลี้ยงบัญชี คงต้องย้ำเตือนภัยไปเรื่อยๆแม้บางท่านจะระมัดระวังตัวอยู่แล้ว แต่พวกมิจฉาชีพมันก็ยังพยายามเสาะหาวิธีมาหลอกล่อหมายจะดูดเงินอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นเตือนไม่ใช่สิ่งเสียหายอะไร ถ้ามันจะช่วยรักษาเงินจากน้ำพักน้ำแรงของเราได้ ล่าสุดคือพวกมันใช้วิธีส่งข้อความมาที่มือถือเหยื่อ แล้วแอบอ้างแอปพลิเคชัน thaiid เพื่อหลอกให้กดลิงก์ จากนั้นก็จะควบคุมโทรศัพท์ของเราเพื่อโอนเงินออกไป ซึ่งกลุ่มคนร้ายจะอ้างเป็นเจ้าหน้าที่จากแอป thaiid ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของกรมการปกครอง ในการแสดงบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านออนไลน์ โดยคนร้ายจะติดต่อผู้เสียหายหลายทาง มีทั้งโทรศัพท์เข้ามาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมการปกครองให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน thaiid ปลอม หรือส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาในโทรศัพท์ผู้เสียหายในชื่อ thaiid เพื่อให้ผู้เสียหายทำการอัปเดต ยืนยันตัวตนหรือไม่ก็อ้างเหตุผลอื่นผ่านลิงก์ ดับเบิลยู เอส ซี ดอท เอฟ ไอ ที สแลช หกสอง ซึ่งเป็น ไลน์ Account ชื่อ thaiid ปลอม เมื่อพูดคุยผ่านไลน์แล้วพวกมันจะหลอกล่อให้ดาวน์โหลดแอปดูดเงิน ซึ่งจะทำให้โทรศัพท์มือถือไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราว และคนร้ายจะทำการดูดเงินออกจากโทรศัพท์ผู้เสียหายไปทันที ความเสียหายนี่มีมากขึ้นเรื่อยๆ มีคนตกเป็นเหยื่อไม่น้อย ขอให้ตั้งสติให้ดีอย่าไปหลงเชื่อโดยเด็ดขาด หากได้รับการติดต่อทางโทรศัพท์ หรือ เอส เอ็ม เอส ดังกล่าว อย่าดาวน์โหลดหรือหากเผลอไปติดตั้งแอปพลิเคชันปลอมแล้ว ให้รีบตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต ถอดซิมมือถือออก แล้วแจ้งโทรศัพท์ ผ่านตำรวจผ่านระบบ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม นั่งยันยืนยันนอนยันว่ากรมการปกครองไม่มีช่องทางไลน์ทางการในการติดต่อกับประชาชน และไม่มีนโยบายการส่งข้อความไปยังประชาชน หากต้องการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน thaiid thaiid สามารถดาวน์โหลด หรือติดตั้งผ่าน App Store หรือ Play Store เท่านั้น และสามารถลงทะเบียนได้ด้วยตัวเอง หรือลงทะเบียนผ่านเจ้าหน้าที่ณสำนักงานเขตที่ว่าการอำเภอ สำหรับแอปพลิเคชัน thaiid นั้น บางท่านอาจจะยังไม่รู้จักหรือไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อย่างไร และใช้ทำอะไรได้บ้าง เลยอยากอธิบายเพิ่มเติมให้สักหน่อย โดยวัตถุประสงค์ของแอปนี้ก็คือ การพิสูจน์และยืนยันตัวตนของคนไทย มีระบบบริการที่ใช้ยืนยันตัวตนแล้ว สิบเอ็ด ระบบดังนี้ หนึ่ง งานทะเบียนออนไลน์โดยกรมการปกครอง เช่นการใช้แทนบัตรบัตรประจำตัวประชาชนจริง การตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้ การแจ้งย้ายที่อยู่ด้วยตนเอง การมอบหมายปลูกสร้างบ้านใหม่ขอบ้านเลขที่ หรือการคัดรับรองเอกสารด้วยตนเอง สอง ยื่นภาษีออนไลน์ โดยกรมสรรพสา ระบบสรรพากร สาม ระบบ HealthLink โดยสถาบันส่งเสริมการวิเคราะห์และบริหารข้อมูลขนาดใหญ่ภาครัฐ สวข สี่ ระบบยื่นขอรับเด็กเป็นเด็กเป็นบุตรบุญธรรมออนไลน์ โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน ห้า แอปพลิเคชันเงินเด็ก โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน หก ระบบการเข้าชื่อเสนอกฎหมาย โดยสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เจ็ด ระบบแฟ้มสะสมงานอิเล็กทรอนิกส์ โดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ แปด ระบบ ดี ไอ พี e-Service โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญา เก้า ระบบ เอส อี ไอ เอส โดยสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน สิบ ระบบจองหมายเลขทะเบียนรถยนต์ผ่านอินเทอร์เน็ต ของกรมการขนส่งทางบก สิบเอ็ด ระบบ Land Map ของกรมที่ดิน และจะมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เข้าร่วม พิสูจน์และยืนยันตัวตนทางทางดิจิทัลกับกรมการปกครองเพิ่มขึ้นอีกในระยะต่อไป ส่วนความปลอดภัยนั้นก็เป็นไปตามมาตรฐานสากล เช่น มีข้อความเตือนทุกครั้งที่มีการขอเข้าถึงข้อมูล การให้ข้อมูลนั้นเจ้าของข้อมูลต้องให้ความยินยอม โดยใส่รหัส แปด หลักตามที่ตั้งไว้เอง ถ้าไม่ยินยอมหรือรหัสไม่ตรงกับที่ตั้งไว้ ข้อมูลจะไม่มีการส่งออกไป สามารถตรวจสอบรายการที่ให้ข้อมูลได้ด้วยตนเอง จากประวัติการให้ข้อมูลสามารถใช้งานได้เพียงโทรศัพท์เครื่องเดียวเท่านั้น ถ้ามีการลงทะเบียนเครื่องใหม่สำเร็จ เครื่องเก่าจะถูกยกเลิกทันที โทรศัพท์ที่มีการแก้ไขระบบของเครื่องจะไม่สามารถใช้งาน thaiid ได้ อย่าลืมนะ สติและความสงสัยจะเป็นเกราะป้องกันเงินของเราได้ ขอบคุณที่มาของข่าวจาก Daily News Daily News Online เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช